สินเชื่อ โฮมโปร เฟิร์สช้อย ผ่อนนานสูงสุด สามสิบหก เดือน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK ครับผมเก่งนะครับครับในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินเชื่อนะครับของกรุงศรี First Choice นะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมจะมีชื่อว่านะครับสินเชื่อ โฮมโปร เฟิร์สช้อย ครับ ซึ่งตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนะครับซึ่งเกิดจากความร่วมมือกันนะครับระหว่างสองบริษัทนะครับบริษัทแรกนะครับก็คือบริษัทโฮมโปรนะครับหรือว่าร้านขายนะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของของใช้ภายในบ้านนะครับกับบริษัทกรุงศรี First Choice นะครับผมจึงออกมาเป็นตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับผมต่างๆนะครับในการนะครับผมนำบัตรใบนี้นะครับไปซื้อของนะครับผมที่ห้างโฮมโปรนะครับจะได้รับสิทธิ์นะครับผมผ่อนสินค้าเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนานสูงสุด สิบสอง เดือนนะครับสำหรับสินค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้หรือว่าบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับวงเงินอนุมัติสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ ห้า เท่าของรายได้เรานะครับและทางเรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันนะครับก็สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ สำหรับช่องทางในการสมัครนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองช่องทางหลักนะครับก็จะตามนี้เลยนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสมัครผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับโดยให้ทางเรานะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของทาง First Choice นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนนะครับหลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่นะครับของทาง First Choice ติดต่อมายังเราเพื่อเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับครับช่องทางที่สองนะครับเป็นการติดต่อที่สาขานะครับของ First Choice โดยตรงนะครับโดยทางเรานะครับสามารถนะครับเช็คสาขาของ First Choice เนี่ยได้ทางเว็บไซต์ของทาง First Choice เลยนะครับว่ามีสาขาตรงไหนนะครับที่อยู่ใกล้บ้านเราบ้างนะครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือจะต้องมีอายุนะครับตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง ห้าสิบห้า ปีนะครับข้อที่สองนะครับผมจะต้องมีรายได้เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับข้อที่สามนะครับจะต้องมีเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือจะต้องมีที่ทำงานหรือว่าบ้านนะครับผมอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการนะครับ สำหรับเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับเพื่อใช้ในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับตัวที่สองจะเป็นสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับตัวที่สามจะเป็น statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับและตัวที่สี่ตัวสุดท้ายนะครับผมจะเป็นหน้าบัญชี Book Bank นะครับที่เราอยากจะให้ตัวสินเชื่อตัวนี้โอนเงินเข้ามาให้นะครับ ครับโดยภาพรวมแล้วนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับจุดเด่นหลักๆเลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการนะครับผมนำบัตรใบนี้นะครับไปใช้งานหรือว่าเลือกซื้อสินค้าที่โฮมโปรนะครับจะค่อนข้างได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของการผ่อนชำระหรือว่า cashback ต่างๆนะครับครับจุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับผมก็คือตัวสินเชื่อหรือว่าบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับทางเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันนะครับก็สามารถสมัครบัตรตัวนี้ได้นะครับผม ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครบัตรตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทั้งเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ